ดาว
อย่าง
เอื้อยให้ห้าบาทไปออกรถ
เอามาเห็นยังห้าบาท
เออห้าบาทก็ออกรถได้
เสียเงินใส่พร
ผ่อนเดือนละบาท
อยู่ใส่มี
มีผ่อนเดือนละบาทหกเดือน เสื้อบ่นี่
บอ
ไปสิพาไปเบิงมาพาไปเบิง
เอา จิกรู จิกรู จิกรู
สวัสดีค่ะพบ
สวัสดีคะ
จ้าพบ่กับตั๊กแตนปาตังก้าค่ะ
แล้วก็น้องดาวสุดสวยแสนรวยแล้วก็อะไรอีกนะลืมไปแล้วอ่าใช่เหรอ
เซ็กซี่ ใช่
อ่าใช่ก็ใช่นะคะวันนี้พบกับเราสองคนอีกแล้ว
อ่า ใช่แล้วค่ะแตนแล้วก็ดาวนะคะประจำอยู่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะคะ
เขาเห็นเขาบอกเราดิ
อ่ะบอกเล่าบอกมา
อ่าไป
เฮาสองคนกะอยู่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญผู้ใดอยากพอโตเป็นๆหน้าตาแบบบ้านๆกะมาได้เลยเด้อจ้าร้านเปิดทุกมื้อจันทร์ถึงวันอาทิตย์แปดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงเนาะผู้ใดอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานกะมาหาน้องดาวกับเซลแตนได้เลยเด้อ
แม่นแล้วจ้า แม่นแล้ว แม่นแล้วจ้ะอ่ะมื้อนี้
เฮามากับรถอีหยังนี่
วันนี้นะคะมื้อนี้เนาะเฮากะมากับรถ Toyota Hilux Revo เนี่ย
ว้า Toyota Hilux Revo
บอกเลยว่าขวัญใจคนไทยชัวร์เลย
ขวัญใจเศรษฐีคนไทยนะคะ
แม่นแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ เนาะเครื่อง
เนาะ
สองพันสี่ รถปี สองพันสิบแปด ที่หลายคนถามหา บอกเลยว่าตอนนี้จัดหนักจัดเต็มอีกแล้ว ออกรถห้าบาท
ผ่อนเท่าไหร่บาทเดียวเออ
หนึ่งบาท นาน หกเดือนนะ ออกรถห้าบาท ผ่อนบาทหนึ่ง ระยะเวลาก็คือ หก เดือนพ่อแม่พี่น้องถ้าอยากได้รถไว้ใส่งานเนาะที่แบบว่ายังบ่ทันอยากจ่ายค่างวดจ่ายเดือนละบาทกะแนะนำคันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งอันนี้จะจอดอยู่สาขาอรัญนะนะอย่าไปมองอื่นนะมองอื่นอย่าไปมาที่สมชายสาขาอรัญเท่านั้นก็จะพอดาวแล้วก็แตน
ใช่แล้วจ้ะ แม่นแล้ว อ่า แม่นแล้ว แม่นแล้วจ้ะบอกเลย
อ่ะที่สำคัญน้องดาวแคปหน้าจอไว้
แม่นแล้ว
คันนี้คันนี้ออกรถห้าบาทผ่อนบาทหนึ่งหกเดือนแคปหน้าจอไว้จะได้จำทะเบียนได้นะ
ใช่จ้ะ อ่า แม่นแล้ว
รถมันมีหลายคันแม่นบอเดี๋ยวหาบ่พอ
ใช่ ค่ะบอกเลยนะว่าถ้าสมมุติว่าผู้ใดบ่อยากได้เป็นของเนอะอยากได้เป็นตู้ทึบ
อ่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงได้ราคาก็เป็นกันเอง
จัดให้ได้นะจ๊ะจัดให้ได้ เนาะนะคะอ่ะมื้อนี้นะบอกเลยย้ำกันอีกที่นะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux REVO สองจุดสี่ เจ เนาะคันนี้นะออกรถเพียงห้าบาทผ่อนวันละ
ห้าบาท หนึ่งบาท
<laughs> ผ่อนเดือนละวาซาด
ผ่อนเดือนละหนึ่งบาทนานหกเดือน
ผ่อนเดือนละหนึ่งบาทนานถึง หกเดือนนี
ใช่แล้วค่ะจัดหนักจัดเต็มก็มีแค่สมชายคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะคะบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมีคันนี้แค่คันเดียวทั้งเต็นท์มีคันนี้แค่คันเดียวอีกแล้ว
่ ใช่แล้วจ้ะอ่าเดี๋ยวจะพาชมรถกันก่อนเลยเนาะสำหรับคันนี้
ใช่แล้วค่ะ
บอกแล้ว Toyota Hilux REVO นะจ๊ะตาไฟใหญ่โตมโหฬารแบบนี้อีกแล้ว
ไฟก็จะมีสามดวงอ่าไฟใหญ่แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟนี่นะคะ
ใช่แล้วค่ะเอ อ ตาไฟกับ multi-reflector เนาะ
ใช่อันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะแต่ลูกค้าสามารถไปติดตั้งข้างนอกได้อะว่าไงลูกค้าสามารถไปติดตั้งข้างนอกได้ราคากับบ่แพงเนาะสิไปเข้าศูนย์หรือว่าไปบ่อง
แม่นแล้ว
ร้านข้างนอกเลยก็ได้แมนแมน
ลานไฟ ลานไฟข้างนอก
อันนี้เขาจะขายแบบเดิมๆป้ายแดงมาจังไดกะขายแบบนั้นเนาะอ่าปะ
แมนแล้วจ้ะ อ่า แมน อ่าปะพาชมกันต่อเนาะสำหรับล้อคันนี้นะจ๊ะล้อคันนี้นะพี่แต่นะบอกเลยว่า ใส่ขอบล้อมาให้แบบว่าดูดีสวยหรูมีสไตล์
อ่ะ แม่นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นยางไอ้ขอบเท่าไรนี่น้องดาว
อันนี้นะขอบ
อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง
ขอบสิบห้านะจ๊ะ อ่า
อ่ะยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ
บอกเลย
ยางปีสองพันยี่สิบ
ยางบ่ได้เก่าเนาะใช้งานกันอีกยาวๆเลย
ขอบสิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบ ขอบสิบห้านะ อันนี้เป็นยางเท่าไหร่ดูลาวิสอ่ะอ่านผิดก็ขอประทานอภัยนำเด้อ
อ่า บิดบิดสโตนตัวนี้ มันบิดสโตนตัวนี้ได้ดูลาวิดอ๋อดูลาวิดอยู่ตรงนี้บิดสโตนอยู่ตรงนี้ โอ้ย
ดูลาวิดบิสโตนมาข้างบน ข้างบนนี่ก็สิเป็นไฟเลี้ยวอ่ะบ่แม่นอยู่หมองกระจกนะอยู่หมองแก้มเนาะ
ใช่ แมน อยู่หมองแกมน่ารักคือกันเนาะอ่าคันนี้นะบอกเลยว่าตีคอกมาให้ใหม่เลยเนาะพี่แต่เนาะมูลค่ากว่า
อ่ามามาดูด้านข้าง
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเลย
หนึ่งหมื่น ใช่แล้วค่ะ
อ่า
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทบอกเลยว่าจดทะเบียนลงเล่มแล้วเรียบร้อยหนึ่งหมื่นเก้าพันนี่บ่ต้องมาเสียส่วนต่างต่างหากทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในค่างวดบอกเลยว่าออกรถห้าบาทผ่อนบาทหนึ่งหกเดือนเอาคันนี้ไปเลย
ใช่แล้ว แม่นแล้ว ใช่แล้วจ้ะ
บ่ต้องคิดหลายมีคันเดียวมีมีร้านเดียวที่จัดโปรนี้ให้ไม่ว่าจะเป็นยุคใดยุคใดช่วงนี้นะคะอ่าโควิดซำใดก็สร้างเพิ่นให้แค่ออกรถห้าบาทเพิ่นสงสารนะนะ
แมน แมน
ออกรถห้าบาทผ่อนบาทหนึ่งหกเดือนมีที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาเดียวนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะอ่ามาเบิงด้านหลังกันต่อเนาะพี่แต่เนาะคันนี้นะบอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานเดิมๆจากป้ายแดงกันเลยเนาะพี่แต่เนาะนี่ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับการชนหลังและเซ็นเซอร์ถอยสองจุดกันเลยนะจ๊ะคันนี้เซ็นเซอร์ถอยสองจุดเลยมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะอ่า
มา จ้า อ่าด้านหลังก็จะมีคอกกันให้ผู้ใดออกรถไปบ่มีคอกกันอันนี้ให้ก็ท่วงมาเลยบอกเซลล์ได้ว่าคอกกันหายไปไสผู้ใดเอาไปเล่น
แม่นแล้วมันต้องมีเนาะ
อ่ะผู้ใดเอาไปเล่นเอามาคืนอ่ะก็สิบอกให้สร้างเพิ่นเอามาใส่ให้เนาะ
เอ อ แม่นแล้วจ้ะอ่ะพาชมภายในกันต่อ
มา ไป
สำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าภายในดูดีมีสไตล์มีสกุลลุนช่องมาก
คันนี้ที่สำคัญนะผู้ใดแนมหาเบาะหนังมีแล้วก่อนหน้านี้สิเป็นเบาะกำมะหยี่แต่ว่าอันนี้เป็นเบาะหนังน้องดาวเบาะหนังมีคันนี้คันเดียวเนาะ
แมน
มาเราออกรถห้าบาทผ่อนบาทหนึ่งหกเดือนกระโปรงคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะมาเข้ามาเบิ่งภายในอ่าพวกแอร์แบ็กแอร์แบ็กก็อยู่ตรงพวงมาลัยนะแอร์แบ็กจะมีสองฝั่งมีตรงพวงมาลัยแล้วก็ฝั่งซ้ายของคนขับนะ
เด็กไม่ซ้ำไหน ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญคันนี้นะพี่แตนจ๋าเครื่องเล่นเสียงเชื่อมต่อบลูทูธนะจ๊ะอ่าเครื่องเล่นเสียงเชื่อมต่อบลูทูธนะจ๊ะ
ใช่
เอ ยู เอ็กซ์ Flash Drive เชื่อมต่อได้หมดสุอย่างสุแนวเลย
อันนี้อันนี้เกียร์จะเป็นระบบห้าสปีด
ไม่แล้ว
อ่าเกียร์จะเป็นระบบห้าสปีดรถปี สองพันสิบแปด บอกเลยว่าอายุการใช้งานก็แค่สามปี
ใช่แล้วจ้ะ
สามปีเท่านั้น
บอกเลยว่าทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เห็นบ่ซ่องเก็บแว่นตาไฟเฟยหรือว่าจะเป็นกล้องกล้องคู่บอกเนาะหรือว่าจะเป็นกล้องเก็บของนะใช้งานได้ปกติทุกจุดเลยนะจ๊ะนี่คอนโซลภายในเนาะก็จะเป็นสีดำสนิทสีดำล้วนๆแบบนี้เลยก็ดูดีมีสกุลลุนช่องเช่นกันนะคะ นี
แม่แล้วออกรถห้าบาทผ่อนบาทหนึ่งหกเดือนอ่าผู้ใดอยากหู้ผู้ใดอยากเห็นผู้ใดอยาก
่ อ่าย้ำกันอีกทีนะออกรถห้าบาทผ่อน
ผู้ใดอยากอ่าเบิ่งว่าแมนบอกลับมาเลย
แมนแล้วจ้ะ
นะ มาหาดาวแล้วก็มาหาแตนเด้อ
แมนแล้วจ้ะและที่สำคัญนั้นเลขไมล์คันนี้นะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองย้ำกันอีกครั้งเนาะรถปีสองห้าหกศูนย์เลขไมล์ แปดหมื่น ป๊าดติโทตกปีละหมื่นสองหมื่นหนึ่งบอกเลยว่าใช้งานไม่หนักนะคะปีหมื่นสองหมื่นนะอ่า
ใช่แล้วค่ะอายุงานสามปีไม่น้อยมากรถเข้าใหม่ไม่น้อย
นี่ขยับมาอีกนิดนึงเนาะพาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ มามาเบิงห้องเครื่องกันมามาดาวเปิดกระโปรงสิ
อุ๊ย อนาจาร
อ่ามามาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะคะบอกเลยว่าป้ายแดงจังใดมาหาเฮามือสองกับเป็นจังสันเปลี่ยนท้ายของเหลวเรียบร้อยระบบเบรก
วาซาน แม่นแล้ว
เอ บี เอส น้องดาวมากล้องเข้ามา
มีนะจ๊ะระบบ A เบรก เอ บี เอส เนาะหรือว่าจะเป็นไส้กรองอากาศเฮากระเปลี่ยนเฮากระดูแร่ให้เรียบร้อยแล้วนี
ใช่แล้ว อ่านี่มี่ฝาขอบเรียบร้อยบ่มีส้นหนักบ่มีน้ำท่วมเบิ่งแผ่นมาร์กเออเบิ่งจุดมาร์กของเพิ่นนี่เห็นบ่สังเกตได้เห็นบ่เปิดเบิ่งก็ได้นี่อยากเบิ่งมองใดก็เปิดเบิ่งนะถ้าเป็น
เม็ด อาร์คิวทรง คิวซีเนาะ
toyota น้ำมันอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูสังเกตได้เลยบ่ว่ารถปีเก่าว่ารถปีใหม่น้ำมันตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะจ๊ะอ่าแบตแบตเนี่ยเป็นแบตลูกใหม่นะใส่งานอีโดนสองปีสามปีสี่ปีที่สำคัญออกรถกับเฮาดาว
ใช่
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี
แมนแล้วจ้ะออกรถที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์บอกเลยว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยก็ว่าได้โอ้ยขี่ไป
ใช่แล้วค่ะ
สามสิบสี่สิบ ปีกลับมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหมองเก่า
อ่ะ ฟรีค่าแรงเด้อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีค่าแรงเอาละค่ะออกรถห้าบาทผ่อนบาทหนึ่งหกเดือนอย่าลืมด้วยจ้ะออกรถห้าบาทผ่อนบาทหนึ่งหกเดือน
แม่นแล้ว หกเดือน
อย่าลืมนะมาสมชายถามหาน้องดาวแล้วกันน้องแตนได้เลยบอกเลยว่ามีอีหลีจัดหนักจัดเต็มถ้าผู้ใดซ่านะบอกเลยว่ามีคันนี้แค่คันเดียวมืออื่นมือฮื้ออาจจะมีคนจองไปก่อนถ้าสอบถ้าสนใจจองอยู่ใน
ใช่แล้วค่ะ ใช่ เอ อ
YouTube ก็ได้เนาะ
แมน
จองอยู่ในช่อง YouTube เพราะว่าจองอยู่ตอนเวลาน้องดาวแล้วก็แตนไลฟ์สดก็ทักเข้ามาเลยบอกว่ารถคันนี้ทะเบียนนี่อยู่บอกะสิเฮ็ดเรื่องจอง
แมนแล้ว แมน
เอกสารกันง่ายๆบัตรประชาชนใบเดียวนะ
ใช่แล้วจ้ะเออบอกเลยนะว่าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพอีหลีเนาะสำหรับโชว์รูมของเราจบทุกคันดันทุกเคสดันจนหัวแตกเลือดไหลดันจนขี้ไก่ย้อยยำยางเลยนะจ๊ะอ่า
ใช่แล้ว ใช่แล้วจ้ะ
บอกเลยนะว่าสุดยอดอีหลี โปรโมชั่นของเฮา
ออกง่าย ออกง่าย อนุมัติไว รับรถภายใน สาม วัน มีที่นี่ที่เดียวสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ออกรถ ห้า บาท ผ่อน หนึ่ง บาท นาน หก เดือนนะคะ โทรหาแต่เลย ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก
ศูนย์แปดสาม สี่สองสาม ห้าหกสี่เก้าจ้า
ใช่แล้วค่ะออกรถ ห้า บาท ย้ำ ออกรถ ห้า บาท
ห้าบาทผ่อนหนึ่งบาทนานถึง
หกเดือนนะคะ
หกเดือนอ่า
ตัดสินใจอย่ามัวรีรอไม่ต้องถามพ่อถามแม่ จองมาก่อนเฮ็ดเรื่องจองก่อน ผู้ใดสิเป็นคนออกค่อยไปเคลียร์กัน
แมน แมนแล้วจ้าอ่ะวันนี้นอนและเราสองคนก็จะขอตาลัวเอ้ยบอแมนขอตัวลาอ่ะ
รัวตา
<laughs> ไม่กล้า
อ่ะมื้อนี้น้องดาวแล้วก็เซลเอ่อมื้อนี้น้องดาวแล้วก็แตนกับสิขอโตลาไปก่อนฝากไว้ด้วยเด้อ Toyota REVO เครื่อง สองพันสี่ รถปี สองพันสิบแปด อันนี้จะเป็นล้อธรรมดาบ่เป็นเพลาลอยบ่เป็นกระทะพา
ใช่แล้วจ้ะ แมน
เป็นล้อธรรมดา
อยากได้เป็นคอกเป็นตู้ทึบ
ใช่
บอกเข้ามาได้จัดเลย
ใช่เปลี่ยนให้เปลี่ยนแปลงให้จดทะเบียนลงเหลี่ยมเรียบร้อย อยากสิเอาของออกบ่อยากได้หยังเลย อยากได้รถเปล่าๆไปนั่นก็เฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้ได้เนาะน้องดาวอ่ะฝากฝากก่อนว่าสิไป
แมน ใช่แล้ว แม่น ค่ะ แล้ววันนี้นะอย่าลืมนะพี่ๆจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะจ๊ะก็ช่องทางการติดต่อของเราเนาะไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook Instagram หรือว่าจะเป็น ไลน์ Official นะติดตามให้ครบทุกช่องทางสิได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆจังซี่เนาะ
แม่นแล้วจ้า
อ่า
ออกรถ ห้าบาทผ่อนบาทหนึ่งหกเดือน มีสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาเดียวนะจ๊ะ บอกเลยว่าออกอยู่นี่บ่ผิดหวังบ่ว่าจะเป็นการรับประกันหลังการขายนะคะบ่ว่าจะเป็นจากทางร้านหรือว่าจากทางเซลล์ อย่าลืมนะ ห้าบาทก็ออกคันนี้ไปขี่ครับครับบอกว่าเดือนละบาท
แมนเดือนละบาทหกเดือน
ผ่อนเดือนละบาทหกเดือนอ่ะฟ้าวฟ้าวอย่าคิดหลายอย่าคิดหยังหลายบ่ต้องคิดหยังหลายดอก
ใช่แล้วค่ะอ่ะ แล้ววันนี้เราสองคนก็จะขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะคะก็บ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย